ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ชมรม มะพร้าวบอนไซทั้งหลายครับผม ช่อง ประภาสมะพร้าวบอนไซนะครับ รอบที่แล้วผมได้ กรีดไว้แล้วลงคลิปกรีดไปแล้วแต่รอบนี้ผมจะมาลง วิธีดูแลรักษาหลังการกรีดครับ เพราะว่าถ้าเรากรีดแล้วเราไม่มีอะไรมาป้องกันไว้พวกมดพวกอะไรก็จะมากินครับพวกแมลงพวกหอยหอยทากต่างๆจะมากินครับ ไอ้ที่จะดูแลรักษาเราก็คือนี่เลยคือนี่เลยครับ ปูนครับปูนปูนปูนแดงครับปูนกินหมากของเรานี่นะครับ เราจะมาทาให้รอบๆลำต้นเลยครับ เพื่อไม่ให้มดเขากินครับ พอกรีดเสร็จ สงสัยเขาจะได้กลิ่นนะครับเขาจะรีบมาเลยทั้งที่กรีด เพิ่งเสร็จไปประมาณไม่ถึงนาทีเขาจะมากินเลยครับ เอาละผมจะเริ่มทาให้ดูเลยนะครับ ตรงไหนที่เป็นรอยกรีดใหม่เราทาเลยครับทาไว้ ทาไว้เลย ตั้งแต่ฐานด้านล่างเลยครับที่เรามี รอยกรีดใหม่ แล้วก็นี่เลยสำคัญเลยครับ เอาให้เยอะเข้าไว้ครับ เพราะว่าเราทาปูนไปไม่มีผลอะไรกับเขาหรอกไม่ตายครับ ยังไงขออย่างเดียวอย่าให้มดมากินได้เท่านั้นครับ อ่า อย่างนี้เลยครับ นี่เริ่มเดินใกล้ๆเห็นเห็นเลยครับมาแล้วครับอืม ทุกต้นทำเหมือนกันครับผมกรีดไว้แต่คลิปที่แล้วครับทุกต้นทำเหมือนกันครับจะต้องเอามาไว้แบบนี้ครับ โปะไปเลยครับด้านล่างเอาให้สูงไปเลยเอาให้หนาเลยครับ พอเขามาเจอด้านล่างปุ๊บ ว่ามีปูนเขาก็จะไม่ขึ้นครับ นะ แล้วก็มาตามลำต้นอย่างนิดหน่อยครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้ไม่มีผลเสียกับปูนครับไม่เป็นไรครับทาได้ครับ ทาไปรอบๆเลยครับโดยเฉพาะลำต้นเอาให้แน่นเลยครับ อย่างนี้ครับเนี่ย ทาไปเลย ประมาณนี้ครับ ถ้ากินแล้วบอกตรงๆเลยเสียดายจริงๆเลยครับ กว่าจะได้ครับ กว่าจะได้พอได้ปุ๊บมากิน กัดกินเข้าไปในยอดลึกๆเสียดายสุดๆเลยบอก <laughs> นี่ครับมันจะมีมดไต่เยอะแยะเพราะว่ามดเข้ามาอยู่ตามนี้อยู่แล้วครับเนี่ย ตามโคนตามต้นอะไรพวกนี้พอได้กินกรีดปุ๊บเขาจะขึ้นมาเลย อันที่เป็นรอยมีดใหม่แล้วกรีดไปเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆถ้ารอยมีดกรีดใหม่แบบนี้ ชัดเจนเลยครับ กินแป๊บเดียวกินวันเดียวนะครับ ล้มเลยนะครับต้นล้มเลยกินวันเดียวสามารถต้นล้มเลยครับ ครับ ยอดเพิ่งออกมาครับเพิ่งแทงมาหนึ่งใบ แล้วยอดใหม่เพิ่งตามครับนี่ครับยอดใหม่ครับ จะต้องจะต้องทาไว้แบบนี้ทุกต้นครับถ้าไม่ทาคือไม่ได้เลยครับเพื่อนๆเราไม่ต้องไปใช้สารเคมีอะไรมากครับไม่ต้องไปใช้เลยครับเป็นอันตรายด้วยครับ เราจะใช้แบบนี้ครับ แบบนี้ก็เอาอยู่ครับ เพื่อน
สิบสาม สิบสามตุ๊กตาลุงไม่ใช่ไม่จ๋าเฉย
แบบนี้เอาอยู่ครับเนี่ยตรงฐานโดยเฉพาะต้นฐานครับ เอาให้ ทีแรกผมก็ไม่รู้ครับกรีดเสร็จเอาไปวางเลย พอกลับจากงาน
มันมันจะมันโนเรื่องไหนล่ะ
ที่กรีดไว้สวยล้มเรียบร้อยแล้วครับเขาจัดการไว้ให้เรียบร้อยแล้วฟันเขาจัดการแทะ ล้มภายในครึ่งวันเลยครับ กินเสร็จเขาจะไม่หนีเขาเราลงมาอยู่ตรงโคนด้านล่างนี้เลยเย็นๆนี้เลยครับ เพื่อน อย่างนี้นะครับทุกต้นครับ แล้วก็เราก็ หลังจาก ทาเสร็จนะครับ เราก็จะรีบเอาไปวางตากแดดครับ ให้แดดเพราะว่าเขาได้รับแสงแดด เขาจะแก่ไวครับ จากที่ขาวๆเนี่ยไม่นานเขาจะแก่แล้วเปลี่ยนเป็น สีเขียวหรือสีส้มอันนี้คือมะพร้าวสีส้ม นี่ นี่ครับเป็นเหตุเลยครับ มาทาทันครับเนี่ยนี่รอยกินครับมดกินครับเพื่อนๆเนี่ย ผมกรีดไว้เสร็จผมก็ไปวางไว้เลย พอเดินไปเอ๊ะอะไรดำๆเป็นกระจุกที่ไหนได้มดมาลุมกิน <laughs> อันนี้ผมกรีดใหม่ผมก็เลยไม่วางเลยผมรีบมาทาไว้ก่อนครับ ทาไว้เลยครับ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับเพื่อนๆถ้ากินเสร็จยังไงก็เอาคืนไม่ได้อย่างแล้วก็ถ้าถ้าติดอยู่ก็เสียเวลาครับแทนที่เราจะได้ภายในเห็นผลภายในหนึ่งเดือนก็เพิ่มเป็นสองเดือนนะครับเพื่อน อืมอย่างนี้เลย เนี่ย ประมาณนี้เลยครับ รอบๆไปเลยเนี่ยเฉพาะตรงที่ขาวๆทาไปเลย สำคัญตรงที่โคนเราเรามีรอยมีดใหม่นะ ทาทับไปเลยครับไม่ต้องกลัวตายครับ ทีนี้ผมจะมาให้ดูเป็นบทเรียนเลยครับเพื่อนๆวันนั้นผมก็ทาอยู่เหมือนกัน แต่พอทาเสร็จ ฝนตกมาล้างปูนออก กลับมากินเหมือนเดิมครับเพื่อนๆนี่ดูครับชัดเจนเลยครับ เป็นรูเข้าไปลึกยันยอดด้านในเลยครับ กินเลยครับกินเข้าไปลึกดันยอดยอดด้านในเลยครับ ผมจะลองมาทาดูจะทันไหม เพราะว่าเขามีลำต้นลำต้นเริ่มเขียวเริ่มอะไรแล้วเนี่ย รากก็แข็งแรงดีอยู่ แต่ว่าเจาะกินเข้าไปลึกมากกินถึงยอดด้านในเลยครับ ผมจะมาลองทาดูว่าจะจะรอดไหมจะทันไหม เสียดายต้นจริงๆครับ จะยัดเข้าไปเลยนะครับ ยัดเข้าไปในรูแทนเลยนะครับ ปูนนี่จะต้องยัดเข้าไปลึกๆเลย ยัดให้เต็มพื้นที่ที่เขากัดเลย อืม นี่คือรอยที่ผมกรีดใหม่ ผมก็จะทาไว้อีก แต่ถ้ารอดมาก็ถือว่าฟุก แต่ว่าฟุกได้แต่ก็ช้าเสียเวลาครับเพื่อนๆ ป้องกันไว้เลยครับ เพราะว่าเคยโดนกินเป็นบทเรียนแล้วอุตส่าห์ทาไว้ ฝนมาตกล้างไปพอดี ก็ไปกินอีกเหมือนเดิม <laughs> อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ รอบนี้ก็มาดูแนวทางการรักษาหลังการกรีดครับ ทาปูนครับ ดูแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ติดติดกดติดตามช่องหน่อยนะครับ ประภาสมะพร้าวบอนไซครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ